เรื่องราวของไมซ์จำได้ไหมครับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ติดตาม 93 News ก็คงจะคุ้นเคยกับไมซ์แล้วนะครับก็สามารถที่จะดึงดูดนะครับในส่วนของนะครับนักท่องเที่ยวนักธุรกิจนะครับแม้แต่นักวิชาการนะครับมานะครับในการเป็นสถานที่รองรับที่ประชุมนะครับนะฮะในการที่แสดงนิทรรศการหรือแม้แต่การประชุมใหญ่ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวเขาได้มีการดำเนินการมาเป็นลำดับแล้วนะฮะสำหรับแฟนๆ 93 News ที่ติดตามนะครับวันนี้มีความคืบหน้ามาฝากนะครับจังหวัดสงขลาได้มีการเดินหน้าขับเคลื่อนการเป็นจุดหมายปลายทางด้านการจัดงานไมซ์ระดับนานาชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะครั้งถัดมาเลยทีเดียวนะครับครั้งต่อมานะครับพัฒนาต่อไปโดยผ่านการขับเคลื่อนเมืองด้วย Festival Economy for Songkhla นะครับ MICE City นะครับเขาเรียกว่าเป็น เศรษฐกิจนะครับโดยอาศัยเทศกาลต่างๆนะครับอีเวนต์ต่างๆ เพื่อยกระดับสู่การเป็นศูนย์กลางในการจัดอีเวนต์นะครับแล้วก็พัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่าและยั่งยืนครับ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาครับณห้องประชุมสนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนจังหวัดสงขลาสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการจัดงานไมซ์ระดับนานาชาติเพื่อติดตามความคืบหน้าการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์สู่การจัดงานอีเวนต์ระดับนานาชาติและส่งเสริมเครื่องมือในการสนับสนุนการจัดงานไมซ์สำหรับผู้จัดงานอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและคณะกรรมการดำเนินงานได้ร่วมงานแถลงข่าว Festival Economy for Songkhla MICE City โดยมีเนื้อหานะครับประกอบด้วยแผนการในการพัฒนาความร่วมมือจากทางภาครัฐและภาคเอกชนความสำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์และการเปลี่ยนแปลงนโยบายการพัฒนาและสร้างมรดกทางเศรษฐกิจด้วยงานเทศกาลทิศทางและอนาคตสงขลาและแนวทางการเชื่อมต่อคนรุ่นใหม่ อัตลักษณ์ของเมืองสงขลาเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า City DNA นะครับโอ้โหแบบเป็นอัตลักษณ์ที่มาเป็นสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะฮะความน่าสนใจและความโดดเด่นของหาดใหญ่นโยบายและทิศทางในการส่งเสริมและสนับสนุนงาน Festival Economy ศักยภาพและความพร้อมของสงขลา MICE City ในการเป็นเจ้าภาพจัดงานอีเวนต์ขนาดใหญ่หรือที่เรียกชื่อในภาษาอังกฤษว่า Mega Events นะครับและสถานการณ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาณปัจจุบันตลอดถึงความสอดคล้องของแหล่งท่องเที่ยวต่อนักเดินทางรุ่นใหม่อีกด้วยครับ นายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เปิดเผยว่านับเป็นโอกาสสำคัญที่จังหวัดสงขลาและหน่วยงานพันธมิตรทั้งในระดับประเทศและท้องถิ่นได้มีการลงนามความร่วมมือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสงขลาไมซ์ซิตี้ด้วยงานเทศกาลหรือ Festival Economy ซึ่งไม่ใช่แค่งานระดับท้องถิ่น แต่เรามุ่งเน้นงานระดับประเทศ ระดับนานาชาติ โดยเฉพาะชาวมาเลเซีย ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่สุดที่เข้ามาที่บ้านเรา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีกิจกรรมรองรับที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งนับเป็นงานที่มีความท้าทาย และต้องอาศัยความร่วมมือที่เข้มแข็ง จึงจะสามารถประสบความสำเร็จต่อไปได้ สำหรับงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย ได้แก่ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน สมาคมการค้าส่งเสริมการจัดมหกรรมและเทศกาลนานาชาติไทย สมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา สมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลา สมาคมการค้าการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่และอีกมากมายนะครับ ร่วมมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสงขลา MICE City และการร่วมมือกันในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ก่อประโยชน์สูงสุดต่อการส่งเสริมการกระจายรายได้ สร้างเศรษฐกิจในจังหวัดสงขลาผ่านการจัดงานเทศกาล Festival Economy ทั้งนี้จังหวัดสงขลาได้รับการรับรองการเป็นเมือง MICE City จากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์กรมหาชน หรือ TCEB นะครับ TCEB นั่นเองนะครับในปีพุทธศักราช 2563 เนื่องจากมีความพร้อมทางด้านการจัดงานไมซ์หลากหลายรูปแบบ ตลอดจนมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการสนับสนุนการจัดงานอย่างครบครัน และในปีงบประมาณ 2566 จังหวัดสงขลาได้ดำเนินการงานขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์ผ่านงานเทศกาล Festival Economy อาทิ การจัดงานหาดใหญ่ 21 และกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อต่อยอดการดึงงานระดับประเทศและนานาชาติ มาจัดภายในจังหวัดสงขลา โดยมีเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีเสถียรภาพ และยกระดับจังหวัดสงขลาสู่การเป็นศูนย์กลางของการจัดอีเวนต์ระดับนานาชาติอย่างยั่งยืนต่อไปอีกด้วยครับ ท้ายที่สุดจึงมีเสียงสัมภาษณ์นายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามาฝากท่านผู้ชมครับ
ครับก็สงขลา MICE City นะครับ ซึ่งก็การดำเนินการนะครับในการจัดเตรียม กิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจาก 11 กิจกรรมนะครับที่เราได้พิจารณานะครับ ก็เหลือ 6 กิจกรรม นะครับ เพื่อ ส่งเสริมในด้านของเศรษฐกิจนะครับของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะ MICE City ก็คือเป็นเรื่องของนิทรรศการก็ดีนะครับในการ จัดประชุมก็ดีนะครับในส่วนตรงนี้นั้นนะครับ เราก็ความเชื่อมโยง นะครับกับงานอย่าง หาดใหญ่ 21 นะครับ ซึ่งก็ นำรูปแบบจากงานบางแสน 21 นะครับมาจัด เพราะว่าคนที่จัดก็คือเป็นคนจังหวัดสงขลาคืออำเภอหาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราจะเปิดตัวนะครับ ในการจัดงาน Festival Economy นะครับ ซึ่งทั้ง 6 กิจกรรมนะครับ ซึ่งความพร้อมนะครับ ตอนนี้เราก็มีความพร้อม จากทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งภาค ราชการเองนะครับ และก็ภาคธุรกิจ ภาคประชาชนและท้องถิ่นนะครับ ครับก็มีความพร้อมครับ ซึ่งก็ความคาดหวังว่า นักวิ่งนะครับทั้ง 5,000 คนนะครับ ซึ่งก็จะรวมทั้งผู้ติดตาม บุตรหลานอะไรต่างๆนะครับทำให้ เศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะที่พักก็ดีนะครับ ร้านอาหารร้านค้าก็ดีนะครับ ก็ เกิดขึ้นนะครับ เพื่อขับเคลื่อนในเรื่องเศรษฐกิจของสงขลาเป็นอย่างดี นอกจากนั้นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ทั้ง 16 อำเภอนะครับ ก็ สามารถ นักกีฬาสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้นะครับ ซึ่งก็เราโดยเฉพาะอบจ.นะครับ ก็ได้ จัดแหล่งท่องเที่ยวทั้ง 16 อำเภอไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ท่านผู้ชมรับชมข่าวที่ผ่านมาก็คงจะมีแรงบันดาลใจกำลังใจนะครับในการที่จะประกอบการของตัวเองนะครับเพราะว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการประกอบการนะครับ SME ต่างๆมีการมอบรางวัลแล้วก็ส่งเสริมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ความเป็นไมซ์นะครับก็ดูสดใสไบรท์ส่งประกายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะครับเราซึ่งในการทำหน้าที่ก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะดำเนินกิจกรรมของแต่ละคนต่อไปก็ขอให้มีกำลังใจเยอะๆแล้วก็ขยันทำงานนะครับพอมีพลังทางบวกเลยเนี่ยก็ทำงานกันเยอะๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แบ่งเวลาจัดสรรเวลากันดีๆนะครับเศรษฐกิจดีสุขภาพดีมีเวลาดีรายได้ดีนะครับแบบนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ